ตัวเก่าออก ของเก่ามันกว้าง แปดเมตร พอมาเทคอนกรีตเทหกเมตร หายไปสองเมตร ฟุตบาทก็ไม่มี ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องตรวจสอบดูแลก็โอ้ยผ่านกันไปยังไงนะ <laughs> น่าคิดเหมือนกันนะเนาะเรื่องพวกนี้นะ ความโลภ มันกินหินกินปูน กินเหล็ก <laughs> พวกเราเนี่ย กินข้าวกินปลาก็ยัง แซ่บบ้างไม่แซ่บบ้างนะ <laughs> เราเห็นหน่อไม้นะโอ้ยนึกอยาก เมนูหน่อไม้แบบนั้นแบบนี้นะชาวบ้านก็เบื่อหน่อไม้ <laughs> เออแกงหน่อไม้ดองแกงหน่อไม้ สดบ้าง นึ่งก็นึ่งหน่อไม้ต้มก็ต้มหน่อไม้ เออบางคนกินนะบอกเบื่อเบื่อหน่อไม้ <laughs> ถ้ามันไม่อยากกินหน่อไม้เที่ยงก็ก็กินข้าวมื้อเดียวกินเช้าเดียวก็พอเหมือนพระเนี่ยเหมือนคนอยู่วัดเนี่ย มันก็ได้เจอหน่อไม้วันละมื้อเท่านั้นเองนะ เราไม่ยอม ปรับเปลี่ยนมันเฉยๆหรอก แกงหน่อไม้ก็มีแต่หน่อไม้นะ เอา เอาไก่ใส่บ้างเอาหมูใส่บ้างในแกงหน่อไม้ เปลี่ยน รสชาติมันให้มีส่วนอื่นเข้าไปผสม เนี่ยทำให้มัน พอได้หลอกข้าว ล่วงลำคอได้แค่นั้นแหละ <coughs> กินไปมันก็เท่านั้นแหละ วันนี้ช่าง ที่ทำรอบนอก ตกแต่งศาลารอบในภายในรอบนอก เห็นเก็บ นั่งร้านกันปังแป้งปังแป้ง เย็นวานนี้ก็ถามอยู่หรอกนะ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จ เหลือยาแนวอยู่สองช่อง จะได้เก็บ ทำความสะอาดกัน เออก็รอเจ้าภาพนั่นแหละ ใครจะมาสานต่ออีกปูพื้นรอบนอก ใส่กระจกบานหน้าต่างกระจกบานประตู ก็มีแต่ ขั้นตอนที่จะต้องใช้ทุนทรัพย์ มากๆ เราก็ไม่มี ทุนมีทรัพย์ที่จะไปจ้างเขาหรอกถ้าไม่มีเจ้าภาพมาช่วยทำ ที่ทำจบไปรอบนี้ก็ ไม่ได้ มีทุนมีทรัพย์อะไรหรอกมีเจ้าภาพ เบื้องต้นก็มีเจ้าภาพซื้อหินให้ ก็มีเจ้าภาพมา เป็น ผู้ออกค่าแรงช่างปูหินตกแต่งภายใน แล้วก็มีเจ้าภาพมาสานต่อตกแต่งภายนอก รวม เฉียด เลขหกหลักเจ็ดหลักเหมือนกันนะนะ ทีนี้ก็เหลือ พื้นรอบนอกนะ ไปดูกระเบื้องมาแล้วล่ะ แต่ทางเจ้าภาพเขาไม่รู้ว่าจะสานต่อหรือจะเติมต่อหรือ จะมีเจ้าภาพมาต่อเติมให้อีกไหม นะ ได้แต่ภาวนาพุทโธพุทโธนี่แหละเรานะ ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้หรอกพระเรานะ ภาวนาพุทโธทำความเพียรไป มีเจ้าภาพมาก็ทำไป ปีนี้ เราก็อยู่รูปเดียวนะ นะผู้คนก็ติดแต่ในการกฐิน นะทำบุญกฐินจะได้อานิสงส์เยอะ <laughs> ก็เราไปเทศ ปลุกกิเลสคนนะนะ บุญการให้ทานด้วยวัตถุทานเนี่ย ท่านไม่ได้คิดเอามูลค่าของ ของทรัพย์สินไม่ได้คิดเอาว่าการเวลานั้นจะมีบุญเยอะบุญน้อยบุญมากหรอกนะ ท่านพูดแต่เพียงว่าของที่ได้มาก็ให้มันบริสุทธิ์ เวลาทำก็ให้มันทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ มันถึงจะมีอานิสงส์ อานิสงส์คือสิ่งที่เราจะได้จากสิ่งที่เราทำ ทำแล้วมันก็สบายใจมีความปิติเบิกบาน มีความสุข บุญมันก็เกิดขึ้น มันชำระล้างปัดเป่าสิ่งสกปรกเลอะเทอะออกจากกายจากจิตชำโลมล้างออกด้วยหลักของศีลของธรรม มันก็จะทำให้เราเนี่ย บางทีมันขัดใจเราก็ต้องทำเพราะมันเป็นเรื่องถูกถูกนั้นมันถูกที่ไหนไม่ใช่ถูกใจเรา มันถูกแล้วก็ตรงไปตามหลักของศีล นะ ถูกต้องตามหลักของศีลครูอาจารย์ก็แนะนำบอกกล่าวชี้แนะ บอกให้ ทั้งพึงพาทำเป็นตัวอย่างให้ดู นะ เรื่องนี้ก็ ทำให้เราได้ต้องพิจารณากันนะ ในเรื่อง เมื่อวานนี้แสดงธรรมไป ลืม <laughs> ลืมแม่นาของ พระเจ้า พระพุทธองค์นะแม่นาของสิทธัตถะราชกุมาร ลืมชื่อนะไม่ได้พูดนานก็ลืมชื่อแขก ที่จริง น้องสาวของนาง สิริมหามายาก็คือนางประชาบดีโคตมีนะ ซึ่งเป็นแม่น้า ขององค์สิทธัตถะราชกุมาร และก็เป็นภิกษุณีรูปแรก ที่บวชในพระพุทธศาสนา นางทูลขอแล้วขออีก และก่อนหน้านั้นนะนะ นางก็มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นทุน เป็นทุนอยู่แล้วนะ ในเรื่องการให้ทานเนี่ยก็เช่นกัน มีอยู่คราวหนึ่งนางปลูก ฝ้ายเอง กับข้าทาสบริวาร เหล่าทหารมหาดเล็กทั้งหลาย ปลูกฝ้ายใส่กระถางทองคำ กระถางเงิน เพื่อจะให้สีฝ้ายมันออก แต่พอมาทำเอาช่างที่ปั่นได้ทำได้ตีฝ้ายมาทำได้ เป็นผืนออกมา แล้วก็หาช่างที่ตัดเย็บปานี่ที่สุดในเมือง เพื่อจะเอามาถวายองค์พระศาสดาเย็บเป็นผ้าไตรจีวร เป็นผ้าจีวร มาถวาย องค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในคราวนั้น พระองค์ก็พร้อมด้วยพระภิกษุหมู่ใหญ่ มีพระ โมกสารีบุตรโมคคัลลานะเป็นลำดับลำดับไป นั่ง พอนางจะเอาไปถวายแล้วพระพุทธเจ้าท่านไม่รับ นางเสียอกเสียใจนะแต่พูดไม่ได้นะ นะ พระผู้มีพระภาคเจ้ารังเกียจของเราหรือ นะ ทำไมเราอุตส่าห์ ตัดเย็บ นะด้วยความปราณีตใช้ช่างที่ฝีมือดีที่สุด ช่างทอหูก็ใช้ช่างที่มีฝีมือดีที่สุด เริ่มตั้งแต่ปลูกฝ้ายดูนะ ปลูกใส่กระถางทองคำปลูกใส่กระถางเงิน เย็บเป็นไตรจีวรมาแล้วเอามาถวายพระพุทธเจ้า กลับ ท่านไม่รับเสียนะ แต่ท่านก็ ตรัสให้นางนี่ นางประชาบดีโคตมีเนี่ย ถวายแก่สงฆ์เถอะนะ พระองค์บอกนะ ถวายแก่สงฆ์เถอะนะนางก็ มีไทยจิตอยากจะถวายองค์พระศาสดา พระอานนท์เนี่ยก็ทูลขอพระพุทธเจ้าว่ารับของนางด้วยเถิด นางมีความตั้งจิตตั้งใจทำนะ ไตรจีวรผืนนี้ โอ้รออยู่ไม่รู้กี่เดือนนะก็จะเสร็จมาเป็นไตรจีวรออกมาได้ก็จะเริ่มตั้งแต่ เพาะเม็ด ฝ้ายปลูกฝ้าย ก็จะเอาฝ้ายมาตีอู้มันใช้เวลานาน และพระอานนท์ก็พูดถึงเรื่องความรักที่นางประชาบดีโคตมีนี่มีใจรักเอ็นดูในสิทธัตถะราชกุมาร เปรียบเท่าหรือมากกว่าลูกในอุทรของตนเองอีกด้วยซ้ำไป แม้แม้พระอานนท์จะทูลเรื่องนี้กับองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ยังตรัสว่าอานนท์ให้นางถวายแก่สงฆ์เถิด ดูสินะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยนะนางก็ มีกระจิตกระใจ ที่ห่อเหี่ยว นึกถึงผลทานของตนแม้อันปราณีตขนาดไหนองค์พระศาสดาท่าน ยังต้อง รังเกียจอยู่หรือ ถวายพระอานนท์ถวายพระสารีบุตรโมคคัลลานะก็ไม่มีใครรับนางถวายไปเรื่อย ที่สุดนี่องค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอธิษฐานฝาบาทของพระองค์นี่ให้ลอยขึ้นไปในอากาศ แล้วใครที่จะไปรับ หาฝาบาท ของพระองค์กลับมา จนที่สุดนั่นนะ <coughs> อจิตะพระผู้บวชใหม่นั่งอยู่ปลายแถวนั้นนะไปได้ฝาบาทขององค์พระศาสดา อชิตะเนี่ยเป็นบุตรชายของ พระเจ้าอชาตศัตรู แต่พระองค์ว่าอชิตะนี่แหละจะเป็นผู้มาตรัสรู้ตระสัมมาสัมโพธิญาณในอนาคตกาล พระนางเห็นอชิตะเหาะขึ้นไปในอากาศเอาฝาบาทองค์พระศาสดาลงมาได้เนี่ยนางมีความปิติสุข และ องค์พระศาสดาก็ให้นางไปถวายผ้าจีวรไตรใหม่นี่กับอชิตะ นางก็มีความสุขใจเพราะว่า นี่ขนาด ภิกษุผู้บวชใหม่ยังมีอานุภาพขนาดนี้ ผลทานเราเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะสมเป็นสิ่งที่ควรมากนะ นางก็มีความสบายใจขึ้นมา เหมือนพวกเราในยุคปัจจุบันนี่แหละ พอพระอายุพรรษามากขึ้น ตรงนั้นบอกเป็นอรหันต์บ้างโน่นนี้บ้าง เราก็มีความเชื่อ ว่าบุญกุศลของเราเนี่ยมันจะมี อานิสงส์มาก โดยที่เราไปคิดว่ามันจะได้ บุญในทางพุทธศาสนาไม่ใช่บุญที่จะต้องไปแจกแบ่งปันกันนะ เป็นบุญที่ใครทำใครได้ และก็ทำอย่างผู้ชาญฉลาดทำอย่างผู้รู้ ไม่ใช่ทำแบบสืบสืบกันมาแบบโง่งมงาย เหมือนทั่วๆไปที่เราเห็นคนทำบุญนี่แหละนะ บุญกับเหล้าอยู่กับอยู่ด้วยกันบุญกับอบายมุขอยู่ด้วยกัน วัดป่าอารามบางที่บางแห่งก็เป็นที่ซ่องสุมอบายมุขด้วยซ้ำไป ยกตนเป็นเจจิดัง บอกใบ้หวย สารพัดสารเพเป็น ผู้พรมน้ำมนต์คากน้ำหมาก น้ำเสลด เป็นคนพิเศษไปอย่างโง่นนะ น้ำไม่อาบผมไม่โกน เรียกกันพระบิดาทั้งประเทศ <laughs> กินขี้ใครกินอุจจาระว่ากันไป โอ้คนมันโง่งมงายขนาดนั้นที่จริง เขาก็ไม่ได้โง่งมงายหรอกถ้าเรามองให้ลึกถึงอดีตชาติของคนพวกนั้นก็เคย สร้างเรื่องเหล่านี้มาร่วมกัน พอในยุคในภพปัจจุบันก็เหมือนตัวจิ๊กซอว์ที่ไปต่อไปเติมเต็มกันนั่นแหละ พวกขี้เหล้าก็มีพวก นักเลงสุราก็มีเพื่อนเป็นนักเลงสุราเป็นนักดื่ม พวกเสพยาเสพติดยาบงยาบ้าก็มีเพื่อนเสพด้วยกันนั่นแหละ พวกเล่นการพนันก็มีพวกเป็นเล่นการพนันนั่นแหละ คนศีลคนธรรมคนเข้าวัดก็มีพวกเป็นคนศีลคนธรรมเข้าวัดนั่นแหละ แต่บางทีบางคราวนี่คนเข้าวัดแต่กายใจมันไม่ได้ วัดเอาจิตเอาใจตัวเองก็มาหาหลักของการประพฤติปฏิบัติ ไม่ได้ลดละเลิกเรื่องอบายมุข เข้ามาวัดก็มาเลอะเทอะเปื้อนกันไปหมดเลยนะท่านเมนะ เขาลือว่าที่ไหนให้หวยแม่นก็ลือว่าที่ไหนศักดิ์สิทธิ์ก็ ไหลกันไปตามเรื่องตามเหตุตามราวมันนั่นแหละ วัดเราแต่มาเห็นเขาสัมภาษณ์ดาราคนหนึ่งแกเป็นคนเกาหลี แกเป็นคนเกาหลี แล้วมันมีนักร้องคนหนึ่งคนไทยเนี่ยมันดัง ระเบิดระเบ้อนะ นักร้องอีสานนี่แหละหมอลำนี่แหละ ลำเรื่องเปรต ลำเรื่องเปรตคนที่ทำไม่ดีกับพ่อกับแม่นะ เป็นเปรต เราก็เข้าใจว่าเปรตก็ตัวสูงเท่าลำตาลตัวผอมมีแต่โครงกระดูกลิ้นยาวลากดินเนี่ยนะ ตาม คนเฒ่าคนแก่เล่าสู่กันฟังสืบทอดให้ลูกให้หลานได้รู้ตัวเปรตนะนะ คนลือกันเปรตอยู่ตรงนั้นเปรตอยู่ตรงนี้นะ เขาก็เลยถามดาราเกาหลีว่าที่เกาหลีมีเปรตไหม แกบอกว่าที่เกาหลีไม่มีเปรต <laughs> มีแต่สอนกันว่าให้ละชั่ว ให้ทำความดี ในทางพระพุทธศาสนาก็เช่นกัน เปรตนี่แปลว่าผู้ทำกาละ เประ เปรต แปลว่าผู้ทำกาละ ผู้ละออกจากความเป็นคน มีไทยจิตมีความโลภเป็นตัวนำ มีไทยจิตควบคุมด้วยโทสะ มีโมหะ เต็มหัวจิตหัวใจนั่นนะผู้ทำกาละ เปรตจะมีลักษณะต่างๆกันไป อย่างที่พูดให้ฟังในเบื้องต้นนั่นนะ วิมานยิกเปรต พวกเปรตที่แต่งตัวสวยงามแต่งตัว สุภาพ เรียบร้อยผูกเนคไทใส่สูทรองเท้าขัดมัน นั่งทำงานในห้องแอร์ตอนกลางวัน วิมานยิกเปรต ตอนกลางคืนออกท่องหากินนะทีนี้ พวกนี้กินได้ทั้งอิฐทั้งปูนทั้งหินทั้งทราย อย่างเราจะเห็นโครงการต่างๆโครงการใหญ่ๆแม้แต่บ่อขยะมันก็ยังกินนะ เห็นไหมนะ บ่อขยะที่สมุทรปราการนะนะ ต้องละหกละเหินหนี ออกไปอยู่นอกประเทศเพราะกินบ่อขยะ อย่างเราก็เห็นกันอยู่นี่ก็เรียกว่าวิมานยิกเปรต แม้อยู่ในห้องแอร์อยู่ในคฤหาสน์อยู่ในที่สถานที่ที่เรามองว่ามันจะสบาย มันกับร้อนระอุในจิตในใจนั่นนะ ตกอยู่ในอบายภูมิ ร้อน ร้อนรุ่มกลุ้มจิตกลุ้มใจ เพราะไปทำความไม่ดีไว้เนี่ยนั่นเรียกว่าวิมานยิกเปรต คนเรารู้ เท่าไม่ถึงการ ไม่ได้นึกว่าตนเองจะตาย ว่าหาอะไรมาก็เพื่อ ครอบครัวตนเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อบริวารของตนสร้างกันมาโอ้สารพัดอย่าง เห็นกันชัดๆเลย คนมีอำนาจมี โอกาสกว่าก็มือใครยาวสาวได้สาวเอานะ ไม่ได้ทำประโยชน์ อะไรให้กับแผ่นดินเลย เวลาพูดพูดดีดี ผู้มีอำนาจบางตระกูล ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้กับประชาชนไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศ บ้านเกิดเมืองนอนของตนเลย แต่เวลาพูดมาแล้วโอ้ยพูดให้คนเคลิ้ม ลิงฟังยังหลับยังเคลิ้มยังเชื่องได้เขาพูดเก่งพวกนี้ เวลานักการเมืองก็ไปหาเสียงก็พูดอะไรพูดเรื่องอริยสัจสี่พูดเรื่อง อริยมรรคมีองค์แปด โอ้ยมันพูดไอ้คล่องแคล่ว ใช้ภาษาที่สระสะสวย ยิ่งกว่าพระที่แสดงธรรมอีกเราเป็นพระบ้านนอก ยัง พูดไม่ได้เท่าเขาเลยนะ คนก็ไปหลงคนพูดดีนี่แหละ แต่คนทำดีนี่คนมองไม่ค่อยเห็น เหมือนพระเราผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ พ่อแม่ครูอาจารย์ของเราประพฤติปฏิบัติกันมา สังคมส่วนมากมองไม่ค่อยเห็นคนส่วนมากมองไม่ค่อยเห็น แต่ไอ้พระพูดดีบวชมาสองสามพรรษานี่โอ้ยเป็น โด่งดังทางโลกโซเชียลโด่งดังทาง สังคมออนไลน์ คน ขนาดทำเรื่องไม่ดีบัดสีบัดเถลิง คนก็ยังชอบอยู่นะ เห็นไหมล่ะ เรื่องนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะเด็ก งั้นพวกเราก็ให้เข้าใจ ในการเป็นอยู่ในการอยู่ร่วมกัน ชีวิตอันน้อยนิดของพวกเราจะทำให้มีความสุขณปัจจุบันกาลนี้ได้อย่างไรนี่ก็ทำให้มันจะต้องคิดให้ดีนะ คิดให้ดีภาวนาให้ดีนะ ให้มีโอกาสมองลึกลงไปในหัวจิตหัวใจตนนะนะ ฟังธรรมแต่ละนิดก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตน ก็เหมือนกับมันเหมือนกับเราเนี่ยแหละคนเรามันก็มีจิตใจ คล้ายๆกันนะถ้าไม่ได้ปฏิบัติ พอกินหน่อไม้เช้าเที่ยงเย็นก็เบื่อกินแต่ของเก่า <laughs> เออถ้าเบื่อก็กินอยู่ไม่เลิกกันนะก็สรรหาของใหม่มากินอยู่เรื่อยๆนะ ตามความอยากของตนเพราะเราไม่ได้คิดว่ากินเข้าไปเพื่อเลี้ยงกายเฉยๆเอาให้กายอยู่ได้ ก็เป็นเน้นแต่ความอร่อยนะ แต่พระพุทธเจ้าท่านบอกกินอะไรทานอะไรเข้าไปถ้ามันไม่เป็นโทษเป็นอันตรายต่อกาย ก็กินเข้าไปเถอะ ของที่ได้ของที่เอามาเป็นอาหารก็ไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนเอาชีวิตเลือดเนื้อเชื้อไขของใครมา ไม่ได้ไปลักไปขโมยของใครมา หาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนก็กินไปเถอะนะ กินแล้วไม่มีความสุข คนกินโอกินอวดกินอ้างกิน ว่าตนเองร่ำรวยอย่างเนี้ยโอ้ จะว่ายังไงสมัยทุกวันนี้นะ จะกินก็ต้องถ่ายรูปซะก่อน <laughs> ไม่ได้กินง่ายๆนะกินก็ต้องถ่ายรูปซะก่อน ลามมาถึงในแวดวงของวัดวาอารามพระเจ้าพระสงฆ์ จะฉันข้าวก็ต้องถ่ายข้าวรับอาหารมาก็ต้องถ่ายข้าวในบาตรอวดญาติอวดโยมซะก่อน <laughs> อาตมาคิดว่า ไม่ได้ไปมองไม่ได้นึกถึงคำพูดของพระศาสดาที่ท่านพระองค์บอกว่าเถนส่องบาตรหรือนะ ไม่ต้องไปอวดไปอ้างเขาถึงขนาดนั้นหรอกนะ อืม การอวดอ้างคนเพื่อจะให้เขานิยมชมชอบตนเนี่ย มันไม่ถูกต้องนะ แม้แต่พระผู้บวชเข้าไปแล้วนะ มีบ้านญาติบ้านโยมอยู่ติดกับวัด ไปเดินจงกรมอยากจะให้เขาเห็น ไปสวดมนต์ ท่องหนังสืออยากจะให้เขาได้ยินเพื่อจะให้โยม เข้าใจว่าตนเองเป็นพระขยันเป็นเณรขยันเนี่ย มีทยจิตคิดอย่างนั้นยังเป็นบาปอกุศลนะที่ทำไปเป็นบาปเลยนะ แสดงว่าทุกอย่างที่พระองค์ให้เราทำเนี่ยก็เพื่ออยากจะให้เราเป็นคนมักน้อยสันโดษนะ เพื่อยกเอากายจิตของตนออกมาจากเรื่องโลกธรรมทั้งแปดเสียนะ ถ้าคิดอย่างนั้นนะนะ อ้าวก็เลยพูดให้ฟังวันนิดละหน่อยไปงั้นแหละ